ไม่ใช่เด็กเส้นไมค่อนคาร์โดโซเผยสาเหตุที่แวงซองคอมพานีดึงตัวเขาขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมบาเยิร์นมิวนิกชุดใหญ่เพราะสาเหตุนี้ สวัสดีทุกท่านครับขอรับสู่ช่องมุมธงของบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลที่นำมาฝากกันเป็นประจำจากทั่วโลกเลยนะครับวันนี้ขอไปเกาะติดเรื่องราวของเจ้าหนูไมค่อนคาร์โดโซกันหน่อยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้าหนูไมค่อนคาร์โดโซแม้ว่าจะเป็นชาวบราซิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าการที่เขามาเติบโตที่ประเทศไทยเนี่ยก็ทำให้แฟนบอลหลายคนนี่หลงรักแล้วก็ชื่นชมเขานะครับโดยเฉพาะเส้นทางลูกหนังล่าสุดของไมค่อนคาร์โดโซต้องบอกว่าเจิดจรัสมากๆนะครับเพราะว่าเขาได้รับโอกาสหลายต่อหลายครั้งนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ยังได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องในการขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งถ้าใครจำกันได้นะครับเจ้าหนูไมค่อนคาร์โดโซเนี่ยเขาก็ได้รับโอกาสนะครับไปฝึกซ้อมในโครงการนะครับที่ทางบาเยิร์นมิวนิกจัดขึ้นนะครับแล้วก็ไปฝึกซ้อมที่เยอรมนีนะครับแล้วก็ได้รับการเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถูกแวงซองคอมบดีเนี่ยดึงตัวขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเสือใต้ซึ่งอุดมไปด้วยนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ของโลกเลยนะครับซึ่งไมค่อนคาร์โดโซเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุนะครับว่าทำไมแวงซองคอมบดีเนี่ยถึงให้โอกาสเขาอย่างต่อเนื่องในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับอันดับแรกเลยก็คือทีมเสือใต้มันก็คล้ายๆกับสโมสรทั่วโลกนั่นแหละครับที่มักจะให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งที่มีแววแล้วก็ฝีเท้าดีเนี่ยขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เรื่อยๆนะครับใครฝึกซ้อมได้ดีนะครับก็มีโอกาสที่ลงฝึกซ้อมแล้วก็มีโอกาสลงสนามเรื่อยๆนะครับหรือว่าถ้าใครทำผลงานไม่ดีก็จะไม่ค่อยได้รับโอกาสแล้วก็มีโอกาสที่ถูกปล่อยตัวออกจากทีมสูงซึ่งไมค่อนคาร์โดโซเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดคุยกับแวงซองคอมพานีนะครับแวงซองคอมพานีเองก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักฟุตบอลที่ เคยเป็นดาวรุ่งมาก่อนเนี่ยเขาจะเข้าใจนะครับแล้วก็มีการเข้ามาคุยกับไมคอนบ่อยนะครับซึ่งไมคอนก็บอกว่าสาเหตุที่คอมพานีเนี่ยให้เขาขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย เพราะว่านอกจากนโยบายของสโมสรแล้วก็คือในเรื่องของฝีเท้าของเขานะครับเพราะว่าฝีเท้าของทางคาร์โดโซก็ถือว่าสุดในรุ่นเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของความทุ่มเทนะครับเมื่อได้รับโอกาสเนี่ยเขาก็ทุ่มเทเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการฝึกซ้อมทุก session แล้วก็สิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือเขาเนี่ยฝึกซ้อมแบบเต็มที่โดยไม่เกรงใจบรรดารุ่นพี่ระดับซูเปอร์สตาร์เลยนะครับจังหวะเข้าแย่งบอลก็ไม่มีกักจังหวะต้องกระแทกต้องปะทะก็ไม่มีแหยงนะครับก็ทำให้ทางแวงซองคอมพานีเนี่ยชื่นชอบเจ้าหนูรายนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับนอกจากนี้นะครับไมคอนคาร์โดโซเองเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีใครที่เขาเห็นแล้วมันว้าวบ้างนะครับคนแรกเนี่ยนะครับสิ่งที่ ทางไมคอนคาร์โดโซเนี่ยค่อนข้างเทียบปลื้มคนแรกเนี่ยก็คือทางไมเคิลโอลิเซ่นะครับเพราะว่าโอลิเซ่เนี่ยทางไมคอนบอกว่าเป็นนักเตะที่เทคนิคดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเล่นแบบต้องบอกว่าเหนือชั้นสุดๆเลยอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็คือโจโซคิมมิชนะครับกองกลางแล้วก็แบ็คขวาของทีมซึ่งเล่นได้อย่างเนียนกริบโดยเฉพาะการเล่นฟุตบอลที่เหมือนจะยากนะครับแต่ว่าทุกจังหวะเนี่ยคิมมิชสามารถแก้ไขให้เป็นจังหวะที่ง่ายได้เสมอแล้วก็เป็นคนที่วางบอลแม่นมากๆนะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนๆร่วมทีมเนี่ยเล่นได้ง่ายส่วนอีกหนึ่งคนก็คือเลออนกอเลสกานะครับกองกลางตัวเก่งของทีมอีกหนึ่งคนดีกรีทีมชาติเยอรมันนะครับคนนี้ต้องบอกว่าไมคอนการันตีเลยว่าเป็นนักเตะที่มีพลังงานเยอะวิ่งบี้บทไม่มีบทเลยนะครับก็ต้องบอกว่านี่คือประสบการณ์ยอดเยี่ยมนะครับของไมคอนคาร์โดโซและเชื่อว่าเร็วๆนี้ถ้าเขายังรักษามาตรฐานนะครับการเล่นการฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ผมเชื่อว่าแวงซองคอมพานีให้โอกาสเขาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคแน่นอนครับส่วนจะเริ่มต้นด้วยฟุตบอลลีกหรือว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยเดเบโพคาวนะครับต้องลุ้นกันต่อไปแต่ผมเชื่อว่าโอกาสที่จะเห็นนักเตะที่เติบโตจากประเทศไทยนะครับไปโลดแล่นในลีกสูงสุดของเยอรมันเนี่ยผมว่ามีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากๆครับแล้วก็ดูแล้วเจ้าหนูรายนี้อนาคตสดใสมีลุ้นติดทีมชาติบราซิลได้เลยนะครับถ้ายังรักษาและก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องครับนี่เป็นเรื่องราวนะครับของเจ้าหนูไมคอนคาร์โดโซที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับหวังว่า พอเขาลงสนามเนี่ยผมเชื่อว่าจะสร้างความภาคภูมิใจนะครับให้กับคนไทยโดยเฉพาะแฟนบอลไทยอย่างแน่นอนแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หัวใจเขาเนี่ยเป็นคนไทยอย่างที่ตัวเขาเคยบอกนั่นแหละครับนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ